สวัสดีค่ะ นี่คืออาจารย์ Proud Ratajit นะคะ เราอย่าลืมเขียนชื่อด้วยปากกานะคะ แล้วก็รหัสสามตัวท้ายที่ไหนได้ก็ได้ของกระดาษใบนี้นะคะ ใบที่มี A แล้วก็ลูกศรไป B นะคะ เมื่อกี้เราก็อาจได้ได้จดข้างบนแล้วว่าแต่ละอันแปลว่าอะไรนะคะ เราก็รู้แล้วว่าใบงานนี้อาจารย์กำหนดให้ A คือเหตุ B คือผล อันนี้เหตุอยู่ตรงตรงนี้ของลูกศรใช่ไหม ผลลูกศรชี้ไปที่ผลใช่ไหม A เกิดก่อน B อ่ะดังนั้นเรามาลองทำอันนี้ อันนี้จะแบบง่ายมากก่อนที่อาจารย์จะให้โจทย์ที่มันเราต้องใช้สมองคิดอย่างจริงจังนะคะ อันนี้จะเป็นแบบแบบฝึกหัดง่ายๆ อันนี้ถ้าเราดูแล้วจะมีทั้งหมดกี่เส้นเอ่ย อาจารย์ให้มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่ามีทั้งหมด หก เส้น อันนี้อาจารย์ก็เขียนหนึ่งนะคะ เขียนสอง เขียนสาม เขียนสี่ ห้า หก ทุกคนเขียนเลขตามเลยนะ ดังนั้นหนึ่งคืออะไร คือกอไก่โยงไป M ใช่ไหมเอ่ย คือกอไก่ไป M ตรงนี้ไม่ต้องเขียนก็ได้ แต่อาจารย์เขียนเพื่อให้เราเข้าใจ สองคืออะไร ขอไข่ไป M คอควายไป M ก็คือสามนะคะ สี่คือ M ไป Y ห้าคือ M ไป Z นะคะหรือ Z แล้วก็หกคือระหว่าง Y กับ Z นะคะ ก็จะเป็น Y เป็นลูกศรสองหัวนะคะ กับ Z นะคะ ลูกศรหัวเดียวเราใช้โซนบนใช่ไหม A ไป B แต่ถ้าลูกศรสองหัวเราเลือกใช้สีประโยคนี้อะไรก็ได้นะคะอ่ะสมมุติว่าอันนี้อาจารย์จะเขียนกอไก่ไป M เราก็ต้องเลือกประโยคจากลูกศรหัวเดียวใช่ไหมคะ ดังนั้นอะไรเกิดก่อนเกิดหลังกอไก่หรือ M กอไก่เกิดก่อน M เกิดทีหลัง โอเค อันนี้อะไรเกิดก่อนเกิดหลัง A เกิดก่อน B เกิดหลังใช่ไหมคะ โอเค ตอนนี้เราก็เลยจะมาลองเขียนโดยเอากอไก่กับ M แทนที่ A หรือ B อย่างเช่นสมมติอาจารย์เลือกประโยค เอ่อ อาจารย์เลือกประโยคนี้ เพื่อจะมาเขียนกอไก่ไป M นะคะ อันนี้ A มาก่อนแล้วค่อย B มาเหตุ แล้วค่อยผล แล้วก็เป็นกอไก่ can predict M จุด ง่ายไหมนะคะกอไก่สามารถทำนาย M A can predict M นะคะ บางประโยคเนี่ยมันจะมีแบบว่าเอาผลขึ้นก่อนใช่ไหม B สามารถถูกอธิบายได้โดย A อ่ะสมมุติอาจารย์ใช้ประโยคนี้ในการเขียนข้อสองนะคะ B can be described by A นะคะ อันนี้ก็ต้องเอาอะไรขึ้นก่อนระหว่างขอไข่กับ M อันนี้เอา B ขึ้นก่อน ดังนั้นประโยคนี้เราก็เลยเอา M ขึ้นก่อน ก็จะเป็น M can be described by ขอไข่นะคะ ง่ายไหมนะคะทำแบบนี้ไปทั้งหมด หก ข้อเลยนะคะ ก็ทำให้ครบ เดี๋ยวอาจารย์จะลองเขียนไปเลยนะ ในนี้เดี๋ยวลองใช้ประโยคแรก ประโยคแรกคือ B is affected by A อันนี้ก็เลยเอา M ขึ้นก่อนใช่ไหมเพราะประโยคแรกเราเอา B ขึ้นก่อน M is affected by อะไรเอ่ย คอควายนะคะ ตอนที่คุณเขียนของคุณนะคะ ใช้อะไรที่แตกต่างจากอาจารย์ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีประโยคให้เลือกเยอะมากนะคะ ต่อไป M ไป Y นะคะ อันนี้เดี๋ยวคุณทำได้เองเนาะ M ไป Y M ไป Z นะคะ ก็ลักษณะเดียวกับข้างบน แค่เอามาแทน A กับ B นะคะ ต่อไปดูอันนี้ Y แล้วก็มี correlation มีความสัมพันธ์กับ Z นะคะ เราก็จะใช้โซนนี้มีให้เลือก สี่ ประโยค คุณสามารถเอา y แทนตรงนี้ เอา z แทนตรงนี้ หรือจะเอา z แทนข้างหน้า เอา y แทนข้างหลังก็ได้ เพราะมันเป็นลูกศรสองหัว มันมีค่าเท่ากันเนาะ โอเคนะคะ ก็สมมุติอาจารย์เอาประโยคนี้นะคะ มาเขียนก็จะเป็น เอ่อ จะเป็น อย่างเช่น y is associated with Z นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เพราะลูกศรสองหัว เราจะใช้สี่ประโยคล่าง อันนี้เดี๋ยวอาจารย์ทำให้จบไปเลยก็ได้ คุณก็ไม่ต้องซ้ำกับอาจารย์ก็ได้นะคะ อะไรก็ได้นะคะ อย่างเช่น M can influence on Y M may result in Z นะคะ ก็ง่ายมาก ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ